ครับ <laughs> เออ พารวยตั้งแต่พัด <laughs> ถือ จ่าฝูงไล่ช่วงนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างสิหงอยครับ ครับคือครับ มาด้วยความระมัดระวังครับ ครับส่งนี่ บ่สู้เลยครับส่งนี่ <laughs> ส่งพร้อมสิแล่นเลยครับเด้อ ข้างป่าน่าสิไปบ่ได้ครับเพราะว่าน้ำเริ่มไหลแล้วครับ คงสิอยู่ได้ตั้งแต่ กลางทุ่งนาครับ เอาแล้วบ่ได้รองเท้าผู้ใดอีกไว้ <laughs> เอาเอา เออ ครับไปแล้วครับได้รองเท้าโอ้ย ไปคาบได้รองเท้ามาครับ ค่อนข้างสิระแวงครับ ครับ <laughs> เออ อย่าเข้าไปหาเพิ่นลูกอย่าเข้าไปหาเพิ่น ครับ เหลือน้องหมาอยู่สองตัวครับ รุ่นใหญ่บ่นี่ออกมาครับถ้าออกมาบ่เลยก็อยู่บ่ได้คือกันครับ ไปแล้วครับ <laughs> เล่นรองเท้าดีกว่า ครับ หลัง จากลงทุ่งนาครับ ขึ้นข้างคูสาครับ ครับข้างคูสาค่อนข้างสิคล่องครับ <laughs> เออ ไปแล้วครับ ครับ ด้านหลังครับ ทางพุ่นบ่สะดวกครับ หญ้าเริ่มงามแล้วครับ ถืกฝนครับถืกฝน ครับเลาะมาข้าง หลังป่าครับ ทางพี่ค่อนข้างสิสงบครับ เออ <laughs> อันนี้สี่โมงกว่าๆนะครับ บ่มีแดดปานใดครับ เพราะว่าครึ้มๆครับ ส่วนว่ารวยครับเลาะสักคนครับ ครับเบิ่งครับ เริ่มเขียวแล้วครับแตกนอกมาใหม่ครับหนาก็เก่าครับ ครับเลาะไปเลาะมาอยากกลับแล้วครับ ว่าเข้าไปลูกว่าเข้าไปว่าเข้าไปรวยมันหนามันหนาว่าเข้าไป ครับเลิกได้ครับเข้าไปในหัน บวกกับน้ำพร้อมครับ ครับ ครับอันนี้ดอกแก่ครับ ดอก ธูปฤาษีครับ ครับ เลยครับ โอ้โห สวยงามครับโอ้โห เลยครับ ครับ ปิวไปแล้วครับ ครับส่วนยาที่ถือ ฝนครับเอาแล้ว โอ้ เอา โอ้ เออ เอา นอนกินยา เริ่มสิเมื่อยแล้วครับมาแป๊บเดียวครับ ครับ ผักบุ้งก็เริ่มงามเลยครับ ส่วนมาเรื่อยครับ ขี้ข้านกินนอนกินเอา ครับเอาอีกแล้ว เออ ปลาเลยดิ กดสิอึดมองนอนแล้วไปลุกลุกลุก เอาเอา เอา เป็นอย่าง เออ ครับนอนกินยาครับ ดู ไปเลย ครับบ่ยอมครับหมุนเข้าลึกก็เก่าครับ เอาเอาเอา เอาอีกแล้ว เออ เอา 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 สายจุ่มพันเลย ว่าอยากกลับแล้วครับ <laughs> หมองนี้เย็นดีครับเพราะว่า อ่าปกติหน้าหน้าฝนนี่น้ำสิท่วมนี่ครับหมองนี้ อันนี้อีกสักพักหนึงครับรอฝนตกมา ทิศทีจักหน่อยก็สิ ท่วมแถวนี้คือกันครับ ครับหลังจากเล่นสักพักหนึ่งครับ อยากกลับแล้วครับ ครับ <laughs> ไปแป๊บเดียวครับ อากาศเริ่มเมื่อยครับ ครับอันนี้ขอบสาเลยครับ สิลงไปยังอีก ครับปลาปักตบครับงามงามครับ มารวยเลาะแล้วเลาะแล้วมากามากามาหน่อยลูก รวย ครับรีบๆขอบสาเลยครับ ครับ <laughs> เปลี่ยนหมองกินยาครับ ครับผมรัฐพาเบิงบรรยากาศยามมื้อแลงช่วงสี่โมงกว่าๆครับน้องมารวยครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ